หนูทำอะไรอะลูก หึ หนูทำอะไร
ทำเอลซ่าอยู่และหนูจะทำ อาป้าดูเงาสะท้อนเราดิ อาป้าดูเงาสะท้อนเราดิดูนะ ผมหนูมันยาวเวลามันเงาสะท้อนหนู
โอ้โห
อาป้าขาหนูก็ยาวเวลาเงาอาป้าดูตัวหนูสิอาป้าดูตัวหนูหันหน้ามา
ไหน
ผมหนูยาว
โอ้โห ยาวมากเลย เจ๋งอะ
ตัวหนูก็เล็กสิ
เจ๋งอะ
เอาไปเข้าเงาพ่อหันมา